สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแนนนะคะ จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโคอาล่าที่สวนจัดแสดงโคอาล่าสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ วันนี้จะมาดูความเป็นอยู่ของโคอาล่านะคะ ตามมาดูได้เลยค่ะ
ดีใจจังได้ไปสวนสัตว์ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนัด ไปเที่ยวสวนสัตว์วันหยุดของเรา มีนัดไปพบไปเห็น
ขณะนี้นะคะเราก็อยู่สวนจัดแสดงโคอาล่าสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะสวนสัตว์เชียงใหม่มีโคอาล่าทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะมาจากออสเตรเลียสี่ตัวนะคะเกิดจากที่นี่อีกสามตัวค่ะ สี่ตัวนี้มีเพศผู้อยู่สองตัวนะคะชื่อไบรอันกับฟูล่าค่ะเพศเมียมีสองตัวเหมือนกันค่ะชื่อโคโค่กับซิมสันค่ะและลูกๆโคอาล่าที่เกิดจากที่นี่มีสามตัวค่ะ
เพื่อนสัตว์คงดีใจน่าดู หากเด็กอย่างหนูไม่ไปรังแก ขอบคุณขอบคุณอีกครั้ง รักพ่อแม่จังท่านแสนใจดี พาเรามาเที่ยววันนี้ เราเด็กๆดีใจ
ขณะนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในกรงของโคอาล่าแล้วนะคะพร้อมผู้ดูแลโคอาล่าชื่อพี่เอกค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากทราบว่าโคอาล่ากินอะไรเป็นอาหารเหรอคะ
กินใบยูคาลิปตัสเป็นอาหารครับ
อ๋อแล้วใบยูคาลิปตัสนี่ได้มาจากแหล่งที่ไหนคะ
เราได้รับใบยูคาลิปตัสนะครับมาจากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ที่อำเภอแม่แตงแล้วก็อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะแล้วได้ข่าวมานะคะว่าใบยูคาลิปตัสมีพิษไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไมโคอาล่าถึงกินได้ล่ะคะ
ในใบยูคาลิปตัสนะครับมีสารพิษนะครับ แต่ว่าโคอาล่าสามารถกำจัดสารพิษตัวนี้ได้เนื่องจากว่าในตัวของโคอาล่าจะมีไส้ติ่งนะครับที่ยาวมากๆยาวประมาณสองเมตรนะครับ ซึ่งจะมีแบคทีเรียในการที่จะย่อยสารพิษพวกนี้นะครับ
พี่เอกคะเมื่อกี้อ่านจากป้ายข้างหน้านั้นเขาบอกว่าโคอาล่ามาจากภาษาอบอริจินซึ่งแปลว่าไม่กินน้ำแล้วโคอาล่าไม่กินน้ำจริงๆเหรอคะ
ครับ โคอาล่านะครับถ้าแปลตามความหมายนะครับว่าเป็นสัตว์ไม่กินน้ำซึ่งจริงๆก็ไม่กินนะครับเพราะว่าจะได้รับน้ำค้างนะครับที่อยู่ตามยอดของใบยูคาลิปตัสนะครับ ส่วนในสวนสัตว์เชียงใหม่ของเรานะครับเมื่อถึงฤดูร้อนนะครับเราก็จะสังเกตการหายใจของเขา
ค่ะ
การหายใจเขาจะถี่เมื่อการหายใจเขาถี่เราเราสังเกตเห็นแล้วเราก็จะใช้สเปรย์ฉีดน้ำนะครับในการฉีดบนตัวของโคอาล่านะครับแล้วก็ตามยอดใบยูคาลิปตัสนะครับ หลังจากนั้นโคอาล่าก็จะเลียกินตามใบนะครับหรือถ้ามีความต้องการน้ำมากๆก็จะกินจากหัวสเปรย์ที่เราฉีดให้นะครับ
ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับหมอปุ๋ยนะคะซึ่งเป็นสัตวแพทย์ประจำโคอาล่านะคะเราจะมาถามเรื่องการขยายพันธุ์ของโคอาล่านะคะ
ครับผมก็สำหรับ Koala นะครับก็จะมีระบบ สืบพันธุ์ที่ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับสัตว์ทั่วไปนะครับเราจะเรียกสัตว์กลุ่มนี้ว่ามาซูเปียนนะครับก็คือเขาต้องมีชีวิตอาศัยอยู่ในหน้าท้องด้วยระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่งก็จะนานกว่าที่เขาอยู่กับมดลูกนะครับเขาจะเริ่มผสมพันธุ์กันได้ก็ก็ประมาณสามปีนะครับรกเขาเป็นรกแบบไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ไม่มากนะครับอยู่แค่เดือนเดียวนะครับแล้วเขาจะออกมาอยู่ที่กระเป๋าหน้าท้องนะครับโดยที่กินนมที่ถุงหน้าท้องนะครับส่วนวิธีการขยายพันธุ์ก็ก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาตินะครับเพียงแต่ว่าเราเองจะทำหน้าที่ในการจับคู่นะครับว่า ตัวผู้ตัวไหนต้องได้ผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวไหนนะครับ
ไม่ไปรังแก ขอบคุณขอบคุณอีกครั้ง รักพ่อแม่จังท่านแสน
พี่เอกคะน้องแนนเห็น Koala เขานอนกันตลอดเลยอะค่ะทำไมเขาถึงนอนเยอะอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่า Koala เป็นสัตว์หากินกลางคืนครับ เขาก็จะนอนในช่วงกลางวัน ส่วนใหญ่แล้วจะนอนประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เหตุผลที่ Koala นะครับนอน สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า เขากินใบยูคาลิปตัสเป็นอาหาร แล้วในยูคาลิปตัสนะครับก็มีพลังงานน้อยนะครับ ดังนั้น Koala นะครับจึงเลือกที่จะนอนในช่วงกลางวันเพื่อกักเก็บพลังงานนะครับ ไว้ใช้ในตอนกลางคืนนะครับ
โยดังดังดีใจจังได้ไปสวนสัตว์ คุณพ่อคุณแม่
ครับขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้ามาชมความสดใสของ Koala ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ท่านนักท่องเที่ยวนะครับ มาชม Koala ในช่วงเวลา แปดโมงถึง สิบโมงเช้านะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย Koala เขาจะตื่นขึ้นมากินใบยูคาลิปตัสนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ท่านจะได้เห็นความสดใสของ Koala นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ท่านว่า
สุดท้ายนี้เขาขอขอบคุณพี่เอกนะคะ แล้วก็คุณหมอปุ๋ย แล้วก็ทีมงาน Koala ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่นักท่องเที่ยวนะคะ
ไม่ไปรังแก ขอบคุณขอบคุณอีกครั้ง รักพ่อแม่จังท่านแสนใจดี